สถาบันรับประกันความปลอดภัยบนทางหลวง หรือ IIHS ของสหรัฐอเมริกา ได้เผยแพร่ผลการทดสอบการชนของรถ เอส ยู วี ขนาดเล็ก สิบเอ็ด รุ่น ที่ได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบเบรกอัตโนมัติต่างๆ ซึ่งในบรรดารถทั้ง สิบเอ็ด รุ่น มีเพียงหนึ่งรุ่นเท่านั้นที่ไม่ผ่านการทดสอบการชนคนเดินถนน โดยไม่สามารถหยุดรถในระดับความเร็ว ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ ทำให้เกิดการชนหุ่นจำลองคนเดินถนนอย่างจัง IIHS ได้จำลองสถานการณ์การชนคนเดินถนน สาม แบบที่แตกต่างกันไป โดยการทดสอบแรกเป็นการเดินตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน การทดสอบที่สองเป็นการที่เด็กเดินตัดหน้ารถจากจุดอับสายตาที่มีรถจอดข้างทางบังการมองเห็นเอาไว้ และการทดสอบที่สามเป็นการเดินริมถนนของคนเดินถนนที่เป็นผู้ใหญ่ ในทิศทางเดียวกับรถที่วิ่งบนถนนแต่ใกล้ขอบทาง จากการทดสอบ Mitsubishi Outlander มีการลดความเร็วลงอัตโนมัติแต่ยังไม่เพียงพอที่จะเกิดการชน แต่สำหรับ BMW X1 ทั้งนั้นที่มีระบบตรวจจับคนเดินถนนในตอนกลางวัน แต่ก็ไม่มีการชะลอความเร็วแต่อย่างใด ทำให้ไม่สามารถผ่านการทดสอบการชนด้วยการตรวจจับและเบรกอัตโนมัติ ส่งผลให้ด้านหน้ารถชนกับหุ่นจำลองอย่างรุนแรง ทำให้ IIHS ไม่ให้เรตติ้งใดๆกับรถรุ่นนี้ ในขณะที่รถรุ่นอื่นๆ คือ Honda CR-V รุ่นปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า Subaru Forester รุ่นปี สองพันสิบเก้า Toyota RAV โฟร์ รุ่นปี สองพันสิบเก้า และ Volvo XC สี่สิบ รุ่นปี สองพันสิบเก้า ได้รับเรตติ้งระดับสูงสุด ในขณะที่ Chevrolet Equinox รุ่นปี สองพันสิบเก้า Hyundai Kona รุ่นปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า Kia Sportage รุ่นปี สองพันสิบเก้า Mazda CX-5 รุ่นปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า และ Nissan Rogue รุ่นปี สองพันสิบเก้า ได้รับเรตติ้งระดับดี ส่วน Mitsubishi Outlander รุ่นปี สองพันสิบเก้า ได้รับเรตติ้งระดับพื้นฐาน ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีคำชี้แจงใดๆจากทาง BMW พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ